ต่างจากจอ บ้านน้องไบร์ท พิชญทัฬน เปิดตัวตนยามราตรีทำชาวเน็ตอึ้ง หากใครที่ตื่นเช้าเปิดช่องน้อยสีทุกวันก็จะเห็นพิธีกรสาวน่ารัก ไบรท์ พิชญทัฬน จันทร์พุฒ มาอ่านข่าวกับคุณสรยุทธ สุทัศนจินดา พร้อมสรุปข่าวร้อนในสังคม และประเด็นที่น่าสนใจให้ทุกคนได้ฟังกันตลอด 3 ชั่วโมงทุกวัน การทำงานกับสรยุทธช่วงนั้นทำให้สาวไบรท์ต้องตื่นตัวตลอดเวลา ตั้งแต่การตื่นนอนตอนตี 2และออกจากบ้านมาที่สถานีไม่เกินตี 3:30 เพื่อมาอ่านข่าวคนละปึกกับสรยุทธและโปรดิวเซอร์ เพราะไบรท์เอง ไม่รู้ว่าสรยุทธจะส่งข่าวมาให้ตอนไหน และเมื่อไหร่ที่ต้องพูด ดังนั้นสาวไบรท์จึงจำเป็นต้องอาศัยเทคนิคและสมาธิ เพื่อที่จะตามข่าวให้ทัน ซึ่งเธอนั้นทำแบบนี้มาตลอด 10 ปี ด้านชีวิตส่วนตัวสาวไบรท์คบหาดูใจกับหนุ่มโตมานานกว่า 9 ปี โดยทั้งคู่เจอกันครั้งแรกในรายการ คนไทยที่หนึ่งในโลก ซึ่งขณะนั้นไบรท์เป็นพิธีกรหน้าใหม่ และโตไปในฐานะแขกรับเชิญ ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ จากนั้นทั้งคู่ก็โคจรมาเจอกันอีกครั้งที่ช่องน้อยสี ทำให้ได้เจอกันบ่อย และพัฒนาความสัมพันธ์ หนุ่มโตเคยเผยว่าอยู่กับน้องไบรท์แล้วมีความสุขเหมือนเพื่อนพี่น้อง คุยกันได้ทุกเรื่อง ไม่ต้องมาประดิษฐ์ และวันนี้เราจะพามาเปิดตัวตนอีกมุมของไบรท์ พิชญทัฬน ที่หลายคนไม่เคยเห็น นับว่าเป็นผู้ประกาศข่าวสาวชื่อดังแถวหน้าของเมืองไทย อย่างไบรท์ พิชญทัฬน จันทร์พุฒ พิธีกรรายการเรื่องเล่าเช้านี้ช่องน้อยสี จะเห็นว่าสาวไบรท์นั้นมาในลุคสาวสวยตัวเล็ก เก่งมากความสามารถ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของเธอได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว หลายคนอาจไม่เคยเห็นสาวไบรท์นั้นในค่ำคืนปาร์ตี้ เต้นสนุกๆกับเพื่อนพี่น้อง วันนี้เราเลยนำคลิปน่ารักๆที่สาวไบรท์ปาร์ตี้ปีใหม่ ที่เต้นเก่งมาก จนหลายคนต้องเอ่ยปากชมเลยทีเดียว โดยเธอโพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า New Year ยังไม่จบ ท่ามกลางคนดังและแฟนคลับ ต่างเข้ามากดไลค์และคอมเมนต์กันสนั่น